สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ วันนี้นำเสนอนะเป็นเครื่องขัดปูนนะครับ ขัดเงานะครับ ขัดเงาขัดหยาบแล้วแต่ขัดเลยนะครับ สามารถซื้อใบซื้อใบมาใส่ได้เลยนะครับ ใบตามโฮมโปรมีขายนะครับ ใบไม่กี่บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นนะ เครื่องยนต์โรบิน อี วาย ยี่สิบ ทั้งสองตัวเลย พร้อมใช้งานนะครับ ติดเครื่องได้เลยนะ ติดเครื่องได้ทุกตัวนะครับ ของร้าน พร้อมใช้งานเลย ขัดปูนนะครับ ขัดปูนแล้วแต่งานช่างเลย เครื่องสวยๆ น้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ยกสองคนไหว เป็นเกียร์เป็นเฟืองทดของมันนะครับ ของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนี่ ตัวนี้มีใบพัดให้นะ ใบพัดวางอยู่ อ่า ใบพัดอยู่นี่นะครับ ใบพัดอยู่ข้างหลังนะครับ มีใบพัดให้พร้อม เครื่องโรบินสวยๆเลย พร้อมใช้งาน อี วาย ยี่สิบ นะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ครับ ติดต่อมาได้ครับ ของสวยๆ